กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันซาเนี่ยจักน้อยหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับ แอดวิไลก็ติดธุระนะครับก็เลยยังบ่ได้มาสรุปให้ เอฟ ซี ทางช่องได้ติดตามกันว่ามีจากสำนักที่เข้านะครับ เอาสุดจับคู่นะครับที่เข้านะครับมีทั้งเบิดนะครับสิบเอ็ดสำนักนะครับสำนักที่เข้านะครับ อ่าสิบเอ็ดสำนักนะครับงวดนี้ก็ถือ อ่ะก็ถือว่าเข้าหลายนะครับ อ่าต้องขออภัยนะครับมีการเสอะนะครับ อ่ารางวัลที่หนึ่งนะครับงวดประจำวันที่สิบหกกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เลขที่ออกนะครับรางวัลที่หนึ่ง เอฟ ซี ก็คือจะรู้กันแล้วนะครับศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หก ศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หก นี่แหละครับที่แอดวิไลเว้านะครับแล้วก็ชุดล่างนะครับห้าแปดชุดล่างห้าแปดถ้า เอฟ ซี สังเกตคือแอดวิไลนะครับ ตัวเลขหน้าทางนะครับหลายงวดติดแล้วนะครับที่มาแบบเลขคู่นี่มาถึงสองคู่งวดนี้เฮ้าเบิ้งนะครับสี่ก็มาสองตัว อ่าชุดอ่าหกก็มาสองตัวนะครับ นี่สังเกตแบบนี้นะครับ งวดนี้สี่เข่ามานี่ อ่าอยู่หลักหลักสิบ แล้วก็หลักพันนะครับสี่นะครับแล้วก็หก จะอยู่หลักหน่วย กับหลักร้อยนะครับ สี่มาสองตัวหกมาสองตัวให้ เอฟ ซี เบิ่งย้อนหลังได้นะครับบ่รู้ว่า โอ้ขออภัยนะครับ เอฟ ซี ผู้ว่าเนี่ยคือบ่น้ำให้พ่อกินนะวะ เกิดสะเอะนะครับ อาจังได้กับก่อนอื่นนะครับยังบ่ได้แสดงความยินดีกับ เอฟ ซี สำหรับผู้โชคผู้หมานกันนะครับ สำหรับผู้โชคผู้หมานนะครับขอแสดงความยินดีนำ สำหรับผู้บ่โชคบ่หมานนะครับกับเฮาติดตามกันใหม่ ดวงคนเฮามาบ่พร้อมกันนะครับ อ้าวแอดวิไลเป็นอย่างน้อย เอฟ ซี เอ้ยขออภัยเด้อครับ เป็นมากแต่ช่วงบ่ายนะครับก็กินน้ำอยู่ก็กินนะครับ อ่าอีสานเอิ้นว่าใส่เออแต่ว่าตามภาษาหมอแล้วนี่เขาจะว่ากรดไหลย้อนล่ะ เอฟ ซี อืม ก็กินยา อยู่ครับเนี่ยยากระเพาะกีบยากระเพาะ อาคลิปนี้นะครับแอดวิไลจะมาสรุปให้เบิ้งนะครับตัวเลขแนวทางที่เข่าสิบ สิบเอ็ดสำนักนะครับ เอามาเริ่มจากสำนักแรกกันเลยก็คือเจ๊สวนยางนะครับแนวทางสูตรบนล่างนะครับ นะ บนล่างนะครับวิ่งหก อ่า วิ่งหกกับแปดนะครับปรากฏว่า แปดอยู่บน หก อ่า ขออภัยนะครับ หกอยู่บน แปดอยู่ล่างนะครับเพราะว่าชุดบน อ่าออกแตก แตกสี่หกนะครับ เออเป็นยังมาบาน เอฟ ซี อันนี้ครับ หกอยู่บน แปดอยู่ล่างนะครับมาทั้งสองตัว นะครับนี่คือแตก ห้าแปดล่างนะครับ นะ นี่คือเจส่วนอย่าง แต่ว่าเลขวิกมาทั้งสองตัวนะครับ ต่อไปนะครับ สำนักที่สองเอาคลิปนี้จะยาวแน่กับคงบว่ากัน เพราะว่าสรุปให้ เอฟ ซี ให้ละเอียดนะครับ เซียนโนนสาวเอนะครับ วิ่งหกกับห้า นี่ก็มาทั้งสองคือกันนะครับหกอยู่บน ห้าลงล่างนะครับ ขออภัยเด้อ เอฟ ซี เอ แตกห้าแปดล่างนะครับเพราะว่าแนวทางเป็นบนล่าง แต่ละสำนักแอดวิไลจะมีมือสรุปนะครับนี่คือโนสาวเอนี่สรุปให้ตั้งแต่วันที่ห้ากันยาเลยนะครับแล้วก็ เมื่อกี้ เจสวนยางสรุปให้วันที่เก้านะครับลืมลืมลืมบอกนะครับ ทุกสำนักมีหลักฐานการลงแนวทางนะครับบ่ได้อ่านี่คือแอดวิไลกันดราม่านะครับ กันดราม่า เพราะว่าเคยมีดราม่าต่อไปล็อกบนล่างสายพออนะครับ นี่ครับที่แอดวิไลว่า ถ้า ตัวเลขแนวทางเขาลงทุนไปมีกำไรแน่นอนนะครับนี่คือ ห้าแปดแตกล่างนะครับอันนี้ก็ลงให้ตั้งแต่วันที่หาคือกัน อ่าพร้อมพร้อมกันกับเซียนโนนสาวเอนะครับ ล็อกบนล่างนะครับ ที่แอดวิไลสรุปให้เบื้องนี้ครับงวดหน้าเขาจะได้เบื้องเป็นบรรทัดฐานไว้ ต่อไป คนนอนทุ่งอันนี้ก็สรุปให้วันที่เจ็ดนะครับเนี่ย หลักฐานมีนะครับสรุปให้วันที่เจ็ดนะครับ หลักฐานมีการสรุปตัวเลขแนวทางนะครับ หกสี่นะครับตรงๆอ่าหกสี่หก นะครับเอ่อ อ่าครับว่ามันตรงๆนะครับเดี๋ยว อืม สี่หกเข้าเป็นตัวกลับนะครับแต่ว่าเลข มานะครับมาทั้งสองนะครับนี่สี่หกยูพีนะครับ อ่าแต่ชุดจับคู่เข้าเป็นตัวกลับนะครับหก หกสี่ หกสี่หกนะครับอ่า นี่คือตัวเลขแนวทางนะครับของคนนอนทุ่ง เด็ก เด็กวิ่งมาทั้งสองนะครับ ต่อไปครับ เซียนกล้องสองดาวอันนี้ก็สรุปให้ตั้งแต่วันที่ เอาวันที่ห้านะครับเนี่ยวิ่งหกกับสี่มาทั้งสองตัว แต่ว่าเข้าเป็นตัวกลับนะครับ ถือว่ามานะครับ เอฟ ซี เส้น กล้องสองดาวนะครับโดนแล้วนะครับที่เส้นกล้องสองดาว บ่ได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับมารอบนี้ กลับมารอบนี้ถือว่าแตกเลยนะครับสรุปให้ตั้งแต่วันที่ที่ห้านะครับ โอ้ยขออภัยได้ เอฟ ซี แอดวิไลสะเอะนะครับ ต่อไปครับ เซียนลำห้วยตึงนี่ครับที่ วิ่งหกกับสี่เข้าเป็นตัวกลับถือว่ามา แอดวิไลสรุปให้ตั้งแต่วันที่สี่นะครับนี่คือตัวเลขแนวทาง อขอบคุณมากครับน้องภูผาเอาน้ำมาให้ อืม สะเออดูนะครับ เอฟ ซี ขออภัยเด้อครับ นี่แอดวิไลกับสรุปให้ตั้งแต่วันที่สี่นะครับเซียนลำห้วยตึง อ่าโด โดนแล้วนะครับเซียนลำห้วยตึงกับบ่ค่อยได้มานะครับ ต่อไปออสินนะครับอสิน วิ่งหกกับห้านะครับเอาหกอยู่บน ห้า ห้า ขออภัยคือ ของ อันนี้ว่าเรียกวิ่งเลขวิ่งนะครับหกกับห้าหกอยู่บนแต่ว่าของอสินเป็นล่างอย่างเดียวครับคือห้าแปดนี่ครับ เป็นล่างอย่างเดียวแต่ว่ามีสี่หกหกสี่ด้วย ห้า ห้าแปดตรงๆล่างนะครับปรากฏว่าเลขวิ่งหกขึ้นบนนะครับแต่ว่าแนวทางของอสินเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ อ่า นี่คือ แอดวิไลสรุปให้แต่วันที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับ อ่าติด ติดธุระนะครับมาสรุปให้ เอฟ ซี ซาแน่ต้องขออภัย ต่อไปครับแน่นอนเลยครับงวดนี้เส้นไส้นะครับติดบน ห้าหกเจ็ดอ่า บน สี่หกตรงๆครับฟันเม็ดเดียวเลยแน่นอนว่า เอฟ ซี สรุปให้ตั้งแต่วันที่แปดนะครับครับสี่หกเม็ดเดียวเลยวงกลมเม็ดเดียวนะครับสำหรับเส้นไส้น่าติดตามมากแนวทางของเส้นไส้นะครับบ่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างบอหลายชุดนะครับน่า น่าติดตามมากเลยนะครับอ่ะโอ้ยแอดวิไลคือเป็นแบบนี้เนาะ เอฟ ซี ต่อไปครับ ล็อกบนล่างจ่าดับแอดแอดวิไลลงไห่วันที่สิบสี่กันยานะครับหกแปด นะครับสี่หกนะครับ เพราะว่าเป็นแนวทางของบนล่าง นี่แหละครับแอดวิไลถึงบอกว่าถ้าเฮ้า จัดเบิร์ดหนีนะมันจังได้ก็มีกำไรนะครับเนี่ย สี่หกตรงๆบน นะครับ ต่อไปครับโอ้เลี้ยวแน่จังน้อยเพราะว่าแอดวิไลสะเอะดูนะครับ คนนอนนาบนชุดบนนะครับอ่าคนนอนนา ชุดบนแอดวิไลลงไห้นะครับวันที่สิบสามกันยายนหกแปดนี่ครับนี่หลักฐานการลงแนวทางนะครับ สี่หกตรงๆตัวเน้นเลยนะครับ เพราะว่าคน นอนหน้านี่ อ่า วงกลมให้แค่สามคู่นะครับก็คือสอง สอง สี่ หกกับสาม สอง นะครับ ลงให้วันที่สิบสามกันยายนหกแปด อ่ามีหลักฐานการลงนะครับ ไม่มีดราม่านะครับ เพราะว่ามีดราม่าดูไลฟ์แอดวิไลก็เลยลง วันที่พร้อมเลยนะครับจังว่ามีการดราม่า ต่อไปสายด่วนโคราชนะครับลงให้วันที่สิบเอ็ดกันยาหกแปดนะครับเนี่ย วิก สามกับหกอ่าหกมา สี่หกตรงๆนะครับเนี่ย ที่แอดวิไลว่าเพิ่นบ่วงกลมให้กันเนื่องจาก แนวทางเพิ่นบ่ บ่หลายชุดนะครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับ อ่าแตกสี่หกตรงๆ หลักฐานการลงนะครับวันที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวเลข สรุปตัวเลขที่ชนกันนะครับ อ่าอันดับหนึ่งมีสี่หกกับหกเก้านะครับ เนี่ยครับอันดับหนึ่งมานะครับก็คือเขาเขาเป็นตัวกลับนะครับ เอฟ ซี นะครับ แอดวิไลสรุปให้วันที่ห้าสิบห้านะครับเนี่ย นะครับหลักฐาน นี่ครับการทำงานของแอดวิไลจะจะประมาณนี้ สรุปให้แอดให้ เอฟ ซี เบื้องหลังรัฐบาลประกาศผลนะครับ ดีใจนำนะครับสำหรับผู้โชคผู้หมัน นะครับดีใจนำ สรุปนะครับอันดับหนึ่ง สอง สามงวดนี้นะครับ หก สี่ สี่ หกนะครับก็คือแอดวิไลบอกนะครับเขาเล่นอยู่ในนี่นี่ นะครับมีกำไร เพราะว่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับ งวดนี้มีหาชุดร่วมทั้งอันดับหนึ่งถึงอันดับสามนะครับ เอาสรุปแล้วนะครับงวดนี้ เข้าสิบเอ็ดสำนักนะครับชุดจับคู่กับร่วมกับ ชุดที่แอดวิไลสรุปให้นะครับจะเป็นสิบเอ็ดสำนักนะครับเนี่ย สิบเอ็ดสำนักอาจังใดก็รอติดตามกันสำหรับคลิปนี้ยาวแน่จังเนาะ จักหน่อยนะครับสิบเอ็ดนาทีสาม สี่สิบวินาที อาจากลากันไปเดี๋ยวแอดวิไลจะมาสรุปให้เบื้องเลขวิ่ง เลขวิ่งเข้าไลน์คือกันนะครับ เอฟ ซี เข้าไลน์คือกัน เดี๋ยวแอดวิไลจะมาสรุปให้เบิ่งนะครับติดตามกันตอนหนึ่งตุลาคม ถ้าได้เดินเดินแล้วช่วงนี้แนวทางเข้าตลอดแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามนำ เอฟ ซี ที่เขามาติดตามใหม่ขอบคุณทุกคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์ตอบทุกคอมเมนต์โอ้ยแอดวิไล อาครับจากลากันไปครับเสอไปกิบน้ำอีกก่อนนะครับสวัสดีครับ